Hello guys สวัสดีผู้ที่มีชีวิตตกอับทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เทวดาประจำตัวคุณเกมมิ่ง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เทวดาประจำตัวเขาเอ่อเลือกเส้นทางชีวิตผิดไปนิดนึง จนทำให้ตอนนี้นั้นชีวิตเขาเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายนะครับ แล้วก็ตกนรกทั้งเป็น มีทั้งความน่าสมเพชแล้วก็ความขมขื่นในเวลาเดียวกัน แฟนทิ้งไปหาชายอื่นบ้างเอ่ย ตกงานเป็นขอทานบ้างเอ่ย very sad นะครับ แต่ในวันนี้รู้อะไรไหม เขาครับผมจะทำการเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ สามสิบสาม เว้ย ถึงแม้ว่าตอนนี้นั้นเขากำลังจะไปนอนคุกก็เถอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เทวดาคนนี้จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเขาเอง อดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือว่าจะอดหวานไว้กินเปรี้ยว เฮ้ย ต้อง ต้อง ต้องอย่างแรก ใช่ แน่นอนที่สุดครับคุณผู้ชม ในวันนี้เรายังอยู่กันในเกมนี้ หนึ่งร้อย ปีจำลองการใช้ชีวิต ไม่เป็นไรเพื่อน นายจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ สามสิบสาม นี่แหละ กด play เลยนะครับ โอ้โห ติดคุก <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ กูเป็นขอทานกูว่าผิดปะโถเอ้ย เนี่ย โดนคุมตัวเลยคุณผู้ชม โคตรแซด เอาละ นี่เป็น เอ่อ ตำรวจหญิง ทำไมหน้าคุ้นๆวะ เว้ย what ตะกี้ตัวละครเราแก้ผ้าปะโถคุณผู้ชม เกมนี้เดี๋ยวกูจะไม่เอาลง YouTube แล้วนะ เขาให้เอาเลือกครับผมว่าเรานั้นจะใส่สีอะไร สีแบบลายพราง หรือว่าสีส้มแบบ เอส ซี พี สีส้มก็ผมเลือกสีส้ม เย้เว้ยมัน <laughs> เต้นโชว์ด้วย เดี๋ยวมึงได้นอนคุกยาวๆอย่างนี้ โอ้โหดีใจติดคุกกี่ปีวะ สองปีใช่ไหม ข่าวสารด้านกีฬาแบบเรียลไทม์เนี่ย เสียเวลาชีวิตไปสองปีนะครับ ไม่เป็นไร เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไป อีกละ ไม่ฉากอาบน้ำ stop dude มันไม่เหมาะสมสำหรับช่องกู โอเค ยังไม่เห็นช่วงล่าง stop สบู่ตก ไม่ เขาให้เราเก็บสบู่หรือว่าอาบน้ำต่อไป ไม่ อย่าเก็บสบู่เด็ดขาดขอร้อง มันเป็นมีมห้ามเก็บสบู่ no ขอร้องอย่าเก็บสบู่ โอเคแสดงว่ากูรอดมาได้ เฮ้ย สามสิบแปดแล้ว ทำไมชีวิตมีแต่ความเฮงซวยคุณผู้ชม นี่เราติดคุกมากี่ปี ห้าปีเหรอ นี่ติดคุกห้าปี ยังไม่ได้เริ่มต้นใช้ชีวิตเลย เนี่ยยังติดคุกอยู่เลย very so sad นะครับ อ่า คนนี้บาทหลวงครับคุณผู้ชม มันไอเด็กคนนี้มันเคยสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ดูเหมือนตอนนี้นะครับ เรากำลังจะตัดสินใจแทนบาทหลวงคนนี้ไว้ว่า ให้ช่วยเขาหรือว่าเพิกเฉยกับเขา ผมอุตส่าห์ขอพรต่อพระเจ้านะเว้ย ขอให้โลกนั้นมีแต่ความสงบสุขจำไม่ได้เหรอ ต้องช่วยสิ บาทหลวงช่วยผมด้วย โหติดคุกนานมาก เอาละบาทหลวงคนนี้จะมาไถ่โทษเราเหรอคุณผู้ชม เย็ดเค yes yes โอ้ว้าวนี่มาช่วยจัดโบสถ์นะครับคุณผู้ชมกลายเป็นคนดีเห็นไหม นี่เป็นรางวัลเวทวัด เก็บเอาไว้เนี่ยไขควงหนึ่งชั่วโมงต่อมานี่เรากำลังจะแหกคุกเลยนะนั่นน่ะ jailbreak คุณผู้ชมครับว้าวโบสถ์แบบใหม่ในคุก yes นี่เลยคุณผู้ชมจะกลายเป็น prison break ภาคใหม่ล่าสุดนะครับเราเก็บอันนี้เอาไว้ได้นี่เลยไขออกมาไขออกมา โหเหมือนโฆษณามาเฟียซิตี้เอาละสะเดาะก่อน พระเฮ้ย เดี๋ยวดิ อ่าโคตรเก่งคุณผู้ชมการเล่นเทพระดับ gaming alright เรียบร้อย แหกคุกเร็วแหกคุกนี่ไงเต้นโชว์ก่อนหนึ่งทีโอ้โหว้าวว้าวเต้นโชว์จัดไปมันจะแหกคุกสำเร็จไหมวะนั่นน่ะ เอาละเขาให้เราไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวา แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยไปซ้ายหรือไปทางขวาทางซ้ายเป็นแค่ประตูนี่ครับคุณผู้ชมแล้วทางขวาเนี่ยเป็นทางยาวถ้าเราเดินไปทางยาวเนี่ยมันมีโอกาสเจอตัวมากกว่าเราไปตรงประตู เชื่อผม ผมเป็นเทวดาระดับ epic เห็นไหมนี่ออกมาได้แล้ว yes dude yes นี่ลงไปด้านล่างตรงนี้ ปาทิ้งเลยเหรอใจเย็นดิเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อเจอผู้คุมจะต้องเอานั้นไปกระชวกคอเขา เอาล่ะเปิดออกมานะครับคุณผู้ชม โดดลงไปโดดลงไปโดดลงไป
Night, girl.
เออเออแอนิเมชันการกระโดดไม่ผ่านนี่สู่อิสรภาพอันไกลโพ้นผมนึกว่าบาทหลวงคนนั้นเขาจะช่วยผมออกไปจากคุกเว้ยแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นกูที่ต้องแหกคุกออกมาเองเนี่ย so sad อยู่กลางทะเลทรายกูว่าคุณน่าจะได้ตายกลางทะเลทรายหรือเปล่า โหเวลาผ่านไปนานมากเลยนั่นน่ะ ดูดิ คุกอยู่ไกลมากคุณผู้ชม แม่งเดินฝ่าทะเลทรายเหรอวะใช่กูเจอนี่อีกแล้ว อืม โอ้ เจอแคมป์อินเดียนแดงเหรอ เวทวัด ผมจะเข้าไปเข้าร่วมแคมป์ อ๋อเป็นคนที่หลงอยู่ในทะเลทรายหรือเปล่าเราคุยอะไรกับเขาช่วยผมด้วยได้โปรดช่วยหน่อยช่วยหน่อยอุ้ยช่วยหน่อย <laughs> ขำดีว่ะมันติดคุกแหละไอ้โง่ กำลังพากนรกอยู่เนี่ย เอาล่ะตอนนี้กำลังไปขอเขานะครับเหมือนกับว่าขออาศัยเขานั่นแหละนี่ สามสิบเก้ามึงใช้เวลาหนีหนึ่งปีหนึ่งปีเลยเหรอใช้เวลาหนีหนึ่งปีนะครับผมเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก ตื่นขึ้นมาได้แล้ว โอ้ เราจะสำรวจหรือว่าเราจะกลับบ้าน กลับบ้านกัน นี่ อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วคุณผู้ชม เริ่มต้นชีวิตใหม่กันได้หรือยัง ขอร้อง อ่า กลับมาบ้านแล้วอย่างงี้ โอ้ my god เริ่มต้นชีวิตใหม่ เอ้ย online dating อีกแล้ว ว้าว แล้วก็มีเด็กคนนี้ ทำไมครับ เขารำคาญเด็กเหรอ เฮ้ย นี่คุณแค่ อ๋อ เหมือนกับว่าเด็กมานั่งตรงนี้ คือเขาจะให้เลือกว่าเราควรที่จะให้ผู้หญิงคนนี้สลับไปนั่งกับเด็ก หรือว่าควรที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรามีสาว online dating อยู่ เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเลือกอะไร ระหว่างความรักกับความเสียสละในน้ำใจ เลือกความรักอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กบ้า stop โอ้โห กูเริ่มใหม่ เจ้าเด็กนั่น ฉันจะบีบคอแก แทนที่กูจะได้นั่งกับสาวสุดสวย เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฮันนีมูน โอ้ my god dude อ่ะ มีน้ำใจก็ได้ สลับที่กัน แล้วก็หวังว่าเธอนั้นจะเห็นใจในความมีน้ำใจของผมนะครับ dude เซ็งเลยอย่างงี้ <laughs> เหมือนผมบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชม จู่ๆได้อัปเกรดไป business class เฉย เหมือนผมไป complain อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาอายุ สี่สิบสองอะ แก่กว่าเดิมทุกปีทุกปี แก่แล้ว เอาละเจอบ้านเหรอ หรือว่ายังไง อืม เราจะไปขโมยของในบ้านเหรอ หรือว่านี่มันเป็นบ้านเราอยู่แล้ว เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหม ใช่ ผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในนี้นะครับ นี่เป็นบ้านเลยนะเนี่ย ฮะ ลิฟต์ นั่นคือใครอ่ะ อย่าบอกว่าพ่อกับแม่เรา ใช่ เราติดคุกนานเกิน ตรงนี้กลายเป็นบ้านเราโอ ดูดิ พ่อกับแม่ โอ้ my god กลับมาปุ๊บโซแซดร้องไห้เลยคุณผู้ชม ติดคุกนานไปหน่อย เราควรทำยังไงดี วิ่งหนีไปเหรอ หรือว่าเข้าไปในบ้าน อิโมชัน a ลใช้ได้ เข้าไปในบ้านเพื่อน หยุดร้องไห้ นายยังมีเราอยู่ คนที่จะทำให้ชีวิตแกแย่กว่าเดิม ไม่ทำให้ชีวิตนายนั้นดีขึ้นกว่าเดิม <sighs> ติดคุกเพลินเกินไป <laughs> ติดคุกนี่พ่อแม่ก็ไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย so sad แล้วบ้านนี่ใครดูแลเนี่ย หันซ้ายหันขวา เดินมาตรงนี้ โอ้โห นี่ depressed อีกแล้วคุณผู้ชม depressed ระดับสุดยอด เอา จิบเป่งตำรวจบุกอีกแล้ว no no โดนบุก stop dude หนีไป เจ้าทีมโอ้โห กระสุนเข้ากลางหลังกูตายไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ very sad ending นี่กูตายเราต้องหนีไปเหรอ หนีไปเพื่อนหนีไป เดี๋ยวตำรวจจะมาบุก เอาจริงๆ อันนี้มันบ้านกูมันบ้านกู แล้วเราจะหนีไปไหนเนี่ย จะเป็น homeless อีกรอบนึงเหรอ very sad วิ่งหนีเอ้ย จะฆ่าตัวตาย no กระโดดลงน้ำมึงรู้ว่ามึงจะฆ่าตัวตาย <laughs> มันก็ไม่เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีอ่ะคุณผู้ชมแม่งไม่เริ่มต้นชีวิตใหม่สักที เป็นชีวิตเจ้าหมอนี่แม่งโคตร depressed ผมพูดเลย ดู นี่กูไปอยู่ไหนเนี่ย ติดเกาะอีก ติดเกาะกูอยู่คนเดียว ชีวิตแม่งระยำกว่าเดิม คุณพ่อคุณแม่ เสียแล้ว โห ชีวิตแม่ง sad จริงวะ นี่กูอยู่บนเกาะร้าง <laughs> Oh my god <laughs> เฮ้ยเจอกวาง วิ่งตามกวางไปแล้ว โหหกล้มอีก โอ้ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ อือหือ ตก ต้นมะพร้าว จับปลาไม่ได้แดกอีก อ่ะ ชีวิตมึงจะทำอะไรสำเร็จบ้างไหม กูถามหน่อย ไปเรียกขอความช่วยเหลือหรือว่าเงียบดี ผมกลัวลูกธนูมาก แต่ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ ผมคิดว่าเราจะไม่ได้ชีวิตใหม่อย่างแน่นอน แต่กูกลัวว่ามันจะจับเราไปบูชายัญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนึกออกไหม ดูตรงนี้ดิ ขอความช่วยเหลือไหม ช่วยด้วย โอ้ my god นั่นไงกูโดนยิงไหม โอเค ไม่โดน อ่า เขาจะพาเราไป โอ้ เรา make friend แล้วครับคุณผู้ชมครับ ติดเกาะอยู่กับคนบ้า วิว อายุ สี่สิบหก แล้วคุณผู้ชม มึงอย่าบอกมึงใช้ชีวิต สาม ปีอยู่กับการติดเกาะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ แต่ว่าอยู่กับเจ้าหมอนี่ที่ฝึกวิทยายุทธ กังฟู เราควรที่ต้องทำยังไงดี Joy Training ดีไหม หรือว่าเอาไว้ทีหลัง Joy Training นี่ครับ อายุป่านนี้ละ ช่อซ่อซ่อ โอ้โอ้ my god ยิงธนูย่อแม่งว้าวซ่อเป็นไงล่ะ เอาเว้ย สู้ๆเพื่อน ชีวิตนายจะดีขึ้นอย่างแน่นอน หนึ่งปีต่อมา อืม กูกลายเป็นคนป่าไปแล้วเนี่ยดูล่าสัตว์แล้วคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่ชีวิตที่ผมเลือกนะเว้ยแล้วมึงเต้นเออ ปวดหัว คุณผู้ชม นี่ไม่ใช่ สิ่งที่เทวดาต้องการ จริงๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่เทวดาต้องการเลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะสี่สิบเจ็ดละไหนดูหน่อย มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหม ถามจริง นี่ไง คิดถึงความซีวิไลซ์ซะออกไปเดี๋ยวนี้อายุก็เยอะแล้ว นะให้เราสร้างเรือนะครับหรือว่าว่ายน้ำกลับดีสร้างเรือดีวะ Minecraft ว้าว Minecraft เร็วคราฟเรือ โอเค แล้วเราจะปล่อยให้คนป่าคนนั้นมันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยดูดิ คุณผู้ชมครับ เรือ <laughs> แพกูเละ เออแม่งโคตรอุบาท โอเคว่ายน้ำกลับก็ได้คุณผู้ชม โอ้โหว่ายน้ำมาแล้วก็ว่ายน้ำไป อะไรจะอึดได้ขนาดนี้ผมถามจริงไม่มีความ make sense เลยนะเว้ย ฉลามมาแล้ว นั่นไงมึงควรทำยังไงฮะ ดูเข้ามาใกล้ๆแล้วแล้วแม่งก็หันหน้าหนีแม่งโคตรโทรคุณผู้ชมเจอเรือด้วย ขอความช่วยเหลือหน่อยครับ ขึ้นเรือแล้วครับไอ้เซนเซอร์ อายุสี่สิบแปดแล้วนะสี่สิบแปดแล้วสร้างครอบครัวเฮ้อจริงๆจะตายโดยแบบไม่มีสมบัติไม่มีอะไรเลยเหรอ เอาจริงดิเพื่อน ไปพักที่โมเทลนะครับ หวัดดี ขอห้องหนึ่งที่ครับอ๋อ นี่นี่กูพากอะไรของกูวะ หืม เพิ่งค้นพบความซีวิไลซ์ เอา เสร็จแล้ว คุณผู้ชมทำไมมันเสร็จเร็วจังเลย แล้วต่อไปเนี่ยทางเลือกมันจะไม่มีแล้วนะมันกลายเป็นทางเดี่ยวๆแล้วไม่มีทางแยกแล้วอะแล้วคุณผู้ชมอายุสี่สิบเก้าปีแล้วนะครับมีน้องบอกผมนะครับว่าเจ้าหมอนี่จะอยู่ได้ถึงหกสิบปี ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่า part หน้าผมจะเล่นจนถึงหกสิบปีแล้วกันแต่ว่าในวันนี้นั้นผมพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนถามว่าเพราะอะไรชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามที่ผมวางแผนเลยเว้ยชีวิตมันควรที่จะต้องรวยตั้งแต่อายุสามสิบ แล้วนี่มึงทำอะไรเอ้ยแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นความผิดกูด้วยเปล่าวะแต่ไม่เป็นไรอดเปรี้ยวไว้กินหวานไงบางทีอายุหกสิบปีอาจจะเป็นมหาเศรษฐีผมมีเงินประมาณเก้าสิบล้านก็เป็นได้เชื่อมือผมนะครับแล้วก็ให้ผมนั้นเป็นคนตัดสินใจในชีวิตคุณทั้งในเกมที่อยู่ตรงนี้และตัวคุณในชีวิตจริง ฝากไว้ให้คิด